ซุ่มคบกว่า สิบสอง ปีไม่มีคนรู้ ตรี ภรภัทรประกาศข่าวดี เตรียมแต่งสาวคนนี้ หลังคบหามานานไม่ออกสื่อ ขึ้นแท่นเป็นพระเอกลูกรักช่องวัน สามสิบเอ็ด ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับตรี ภรภัทร ศรีขจรเดชา สำหรับละครเรื่องล่าสุดที่เพิ่งจบลงไป อย่างพนมนาคา เรียกเรตติ้งเข้าช่องได้อย่างปังๆ ไม่ดังก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วล่าสุดหนุ่มตรีได้ออกมาอัปเดตชีวิตส่วนตัว ผ่านทางนายเอนเตอร์เทน เกี่ยวกับสถานะหัวใจในตอนนี้ว่า ไม่โสด เพราะคบกับแฟนสาวนอกวงการมานานกว่า สิบสอง ปีแล้ว คบกันมาตั้งแต่อายุ สิบหก ปี ไม่ได้ปกปิด เพราะอยากให้เกียรติแฟนสาวนอกวงการ เธอคนนี้อยู่ในทุกช่วงโมเมนต์ของชีวิต เป็นกำลังใจให้กันและกัน วางแผน สองถึงสาม ปี เตรียมแต่งงานสร้างครอบครัวแล้ว